สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีแอปพลิเคชัน1แอปพลิเคชันนะคะมานำเสนอนะคะ ได้แก่แอปพลิเคชัน Microsoft 365 ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะเหมาะกับทุกช่วงวัยในการทำงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยเรียน วัยนักศึกษา หรือว่าวัยทำงาน สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการทำงานร่วมกันได้ค่ะ โดยแอปพลิเคชัน Microsoft 365 นะคะ ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถทำงานร่วมกัน และสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ โดยการใช้งาน Cloud เพื่อเข้าถึงไฟล์และแอปพลิเคชันต่างๆ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในองค์กรได้ด้วยค่ะ เช่น การทำงานร่วมกัน การแชร์เอกสาร การประชุมออนไลน์ การทำงานร่วมกันในเอกสารเดียวกัน การเก็บข้อมูล การสื่อสาร หรือการทำงานที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ในการใช้งาน Microsoft 365 นะคะ เราจะใช้ได้ทั้งแบบการติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่อง หรือว่าการใช้งานในเว็บไซต์ผ่านทาง Google ได้ค่ะ โดยวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือให้เรานะคะเข้าไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Microsoft 365 นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลือกแผนบริการที่เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ โดยจะใช้สำหรับบุคคล ธุรกิจขนาดเล็ก หรือว่าองค์กรก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าสู่ระบบนะคะ โดยใช้บัญชี Microsoft ค่ะ เช่น outlook.com หรือว่าบัญชีขององค์กรเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ การใช้งานนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ในแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งในรูปแบบของออนไลน์ และก็ออฟไลน์ก็ได้ค่ะ ซอฟต์แวร์ที่มีใน Microsoft 365 ค่ะ Microsoft 365 นะคะ ประกอบไปด้วยแอปพลิเคชันและการบริการที่หลากหลายมากค่ะ โดยมีทั้ง Word Excel PowerPoint Outlook OneNote Teams OneDrive SharePoint Access แล้วก็ Publisher ค่ะ โดยในหน้าต่างหน้าแรกนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ให้เราเข้าไปยังซอฟต์แวร์ที่เราต้องการที่จะเลือกใช้นะคะ เพื่อที่จะสรรสร้างผลงานได้อย่างหลากหลายค่ะ ปุ่มที่2นะคะ นั่นก็คือปุ่ม Home ค่ะ ก็คือเป็นปุ่มที่รวบรวมงานของเรานะคะ ที่เราทำเสร็จไว้แล้วค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะ เป็นปุ่ม Create งานค่ะ เป็นปุ่มที่สามารถที่เราเนี่ยจะ สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปุ่ม OneDrive นะคะ นั่นก็คือเป็นปุ่มที่จะรวบรวมงานของเรานะคะ เข้าสู่ Drive ในเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปุ่มแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อมูลของ Microsoft 365 นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้งานของเพื่อนๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ข้อมูลทางนี้ต่อไปค่ะ